Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast brought to you by Lalamove Hero ส่งด่วนเพื่อ เอส เอ็ม อี รถกว่า เก้า ประเภท พร้อมให้บริการ ราคาคุ้มคิดตามระยะทางจริง ติดตามสถานะได้แบบเรียลไทม์จองล่วงหน้าหรือส่งด่วนทันที พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ให้ธุรกิจคุณเติบโตได้ไม่สะดุด ไว้ใจ Lalamove และบริการใหม่ล่าสุด Lalamove Ride รับส่งผู้โดยสารเรียกรถ ส่งของส่งคน ครบจบในแอปเดียว สำหรับใครที่อยากใช้บริการ Lalamove แบบคุ้มๆ อย่าลืมใช้โค้ด Lala Mission นะครับ รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับรถกระบะทุกประเภท หรือส่วนลด แปดสิบ บาทสำหรับรถเก๋ง รีบใช้กันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้บทความจาก Fast Company ชื่อว่า How to use emotional anchors during times of stress นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่นั่นคือความเครียดใน การทำงานนะครับและวิธีการจัดการกับมันโดยเทคนิคที่เรียกว่า emotional anchors หรือว่าจุดยึดเหนี่ยวทางอารมณ์นะครับจากรายงานของ Gallup พบว่าความเครียดในที่ทำงานเนี่ยพุ่งขึ้นสูงมากนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงหลังโควิดมา และผลสำรวจเรื่องการทำงานและความเป็นอยู่ที่ดีจาก American Psychological Association พบว่า คนทำงานต่างให้ความสำคัญนะครับและมองหาการสนับสนุนด้านสุขภาพจิตในที่ทำงาน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมพนักงาน จึงควรเรียนรู้และฝึกฝนเทคนิคการลดความเครียดนะครับในช่วงเวลาที่ระดับความเครียดพุ่งสูงขึ้น หนึ่งในวิธีการที่ทำได้คือการสร้างประสบการณ์เชิงบวกในสถานการณ์ที่เครียดมากๆเช่นการนึกถึงช่วงเวลาที่เรามั่นใจสงบหรือควบคุมสถานการณ์ได้อันนี้คือ emotional anchors นะครับ หนังสือที่ชื่อว่า Emotional Intelligence Game Changers ครับ one oh one Simple Ways to Win at Work and Life นะฮะ ได้แบ่งปันเคล็ดลับเกี่ยวกับวิธีการเพิ่มความมั่นใจของเรา อันแรกก็คือว่า ระบุสภาวะที่เราต้องการประสบก่อน เริ่มต้นด้วยการใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับนึกถึงช่วงเวลาที่คุณควบคุมสถานการณ์ได้รู้สึกผ่อนคลายและมั่นใจกับวิธีที่ทุกอย่างกำลังดำเนินไป นึกถึงความรู้สึกนี้ที่เกิดขึ้นกับคุณ ย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นและพยายามดึงความรู้สึกนี้กลับมาเล่นซ้ำเขาใช้คำว่านี้นะครับเหมือนกับ playback นะฮะ แล้วก็ นึกถึงกับว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคุณถึงรู้สึกควบคุมสถานการณ์และรู้สึกมั่นใจ มุ่งเน้นไปที่ความรู้สึกนะครับเช่นความมั่นใจความสงบและความสุขที่คุณได้รับ ถามตัวเองว่าคุณจำรายละเอียดอะไรได้บ้างที่จะพาคุณกลับไปยังสถานที่นั้นถามว่าแล้วมันมีประโยชน์อะไรถ้าเกิดคุณเข้าใจก่อนว่าเราเคยมีสภาวะนี้อยู่แปลว่าเราจะสร้างมันใหม่ได้ นะครับ ข้อสองคือหาสิ่งที่กระตุ้นสภาวะเวลาและสถานที่นั้น พยายามหาการกระทำทางกายภาพที่ทำให้คุณ กลับเข้าสู่สถานการณ์เชิงบวกแบบนั้นโดยอัตโนมัตินะครับ ยกตัวอย่างเช่น บางคนการออกกำลังกายอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือบางคนเนี่ยเป็นท่าทางบางอย่าง ในการหรือชุดก็มีนะ บางคนเนี่ยนะครับผมเคยเจอ นักพูดเก่งๆหลายคนเขาบอกว่าเขาจะมีวิธีการแต่งตัวที่เมื่อแต่งตัวแล้วเขาจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นรู้สึกว่า control สถานการณ์ได้ บางคนใช้ การแตะ ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ เช่นถ้าคุณแตะอย่างนี้นะครับ กดอย่างนี้ตรงนี้นะฮะ บางคนรู้สึกว่าเออมันทำให้สงบและมีสติขึ้นได้ อันที่สามคือทดสอบจุดยึดเหนี่ยวในสถานการณ์ที่เครียดน้อยกว่า แทนที่จะรอใช้มันในสถานการณ์ที่เครียดมากให้ทดสอบ Emotional Anchor เนี่ยในช่วงเวลาที่คุณไม่ได้เครียดมากนะครับ ถ้ามันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็ใช้มันเมื่อมีความเครียดมากขึ้น เมื่อคุณทดสอบ Emotional Anchor เนี่ยนะครับในสถานการณ์ที่ไม่ได้กดดันมาก เช่นการประชุมทั่วๆไป หรือว่าการคุยกับเจ้านายคุณเนี่ยแล้วคุณพบว่าวิธีการนี้มันมัน work นะฮะคุณก็จะได้ฝึกฝนมันในสถานการณ์ที่เครียดมากกว่านั้น ข้อที่สี่คือฝึกฝนและเสริมความแข็งแรงให้กับ emotional anchors อย่างต่อเนื่องนะครับมองหาสถานการณ์ตลอดทั้งวันที่คุณสามารถฝึกนะครับวิธีการยึดเหนี่ยวได้นะครับเมื่อคุณฝึกเรื่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะฮะแล้วก็มันเหมือนกล้ามเนื้อนะมันต้องทำบ่อยๆแล้วคุณจะกลับมาสงบได้มากขึ้นคุณจะดึงตัวเองได้มากขึ้นคำถามคือแล้วมันดียังไงคุณจะพบว่าการฝึกแบบนี้จะทำให้คุณกลับมาอยู่ในสภาวะสงบเมื่อเราสงบเราจะตัดสินใจได้อย่างเฉียบคมมากขึ้นไม่ถูกอารมณ์ลากไป พูดในสิ่งที่ควรจะพูดและไม่พูดในสิ่งที่ไม่ควรจะพูดทำให้สถานการณ์มัน สงบลง de-escalate ไม่ใช่พุ่งขึ้นไปเวลาที่โดนความเครียดมากๆนะครับแล้วยิ่งฝึกนอกจากคุณจะตัดสินใจอะไรต่างๆได้ดีขึ้นมากๆแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณจะเกิดขึ้นคือคนรอบข้างจะชอบคุณมากขึ้นด้วย ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการทำให้ตัวเองเครียดน้อยลง ในสภาวะการทำงานก็ได้นะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by Lalamove Hero ส่งด่วนเพื่อ เอส เอ็ม อี รถกว่า เก้า ประเภทพร้อมให้บริการราคาคุ้มคิดตามระยะทางจริง ติดตามสถานะได้แบบเรียลไทม์จองล่วงหน้าหรือส่งด่วนทันทีพร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดให้ธุรกิจคุณเติบโตได้ไม่สะดุดไว้ใจ Lalamove และบริการใหม่ล่าสุด Lalamove Ride รับส่งผู้โดยสารเรียกรถส่งของส่งคนครบจบในแอปเดียว สำหรับใครที่อยากใช้บริการ Lalamove แบบคุ้มๆอย่าลืมใช้โค้ด Lala Mission นะครับ รับส่วนลดทันทีหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับรถกระบะทุกประเภท หรือส่วนลด แปดสิบ บาทสำหรับรถเก๋ง รีบใช้กันได้เลยนะครับ